เอ้า นี่มันทางไหนเนี่ย ผมสบถออกมาเบาๆ แสงสุดท้ายของวันกำลังจะลับขอบฟ้า ผมหลงทางในป่าลึกแห่งนี้มาหลายชั่วโมงแล้ว เริ่มรู้สึกหิวและเหนื่อยล้า จู่ๆ ผมก็สะดุดล้ม แต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้ากลับทำให้ผมลืมความเจ็บไปสนิท มันคือเห็ดเรืองแสงสีฟ้า สวยงามราวกับหลุดมาจากในเทพนิยาย แต่ใจหนึ่งก็เตือนว่ากินไม่ได้แน่ๆ เจ้าเห็ดพวกนี้มีชื่อเรียกว่า Mycena lux coli หรือเห็ดเรืองแสง เกิดจากกระบวนการทางเคมีที่เรียกว่า bioluminescence ทำให้พวกมันเปล่งแสงออกมาได้เอง เหมือนกับหิ่งห้อยที่เราคุ้นเคย แต่ความพิเศษคือมันหายากมากๆ พบได้เฉพาะในป่าดิบชื้นบางแห่งเท่านั้น ผมรีบคว้ามือถือขึ้นมาถ่ายรูปเก็บไว้ เป็นความสวยงามที่หาชมได้ยากจริงๆ แต่ก็ต้องรีบหาทางออกจากป่าให้ได้ก่อน ผมเงยหน้าขึ้นมองฟ้า พยายามหาดาวเหนือเพื่อหาทิศทาง โชคดีที่คืนนี้ฟ้าเปิด เห็นดาวเหนือชัดเจน ผมตั้งสติและเริ่มเดินตามทิศทางนั้น สุดท้ายผมก็เดินออกจากป่าได้อย่างปลอดภัย ผมรู้สึกขอบคุณเจ้าเห็ดเรืองแสง ที่ทำให้ผมได้พบกับความสวยงามที่ซ่อนอยู่ในป่าลึกแห่งนี้ ธรรมชาติยังมีอะไรให้เราค้นพบอีกมากมาย แต่ก่อนที่จะไปสำรวจ อย่าลืมศึกษาหาข้อมูล และเตรียมพร้อมให้ดีเสมอ แล้วคุณล่ะ เคยเจอกับประสบการณ์ที่ทำให้คุณตื่นเต้น และได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ บ้างไหม คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังหน่อยนะครับ